เวลากันจอมพลังทัวร์ลงใครจะมานั่นทุกคนก็ต้องถีบหัวส่งนะใครจะนั่นนะ พิธีกรก็ต้องประกาศนะยาวนะครับอย่ามาฟอกตัวในรายการผมนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องนะครับคุณต้องไปแถลงข่าวเองไม่ต้องมาฟอกตัวในรายการผม พิธีกรดังๆก็ไม่ไหวแล้วครับต้องแสดงบทบาทนะครับว่าเราเคยเอาคดีต่างๆมาออกรายการเพราะนั้นพอคดีกรกันจอมพลังเนี่ยเราจะมา ให้เขามานั่งฟอกตัวในรายการก็ไม่ได้ พุทธอภิวันนี่ก็ชัดเลย ต้องตรวจสอบชัดเจนเลยผมชอบพุทธะเนี่ยตอนนี้ที่ผมหวังนะฮะ นะครับตัวแทนหมู่บ้านเนี่ยคือพุทธอภิวันคนเดียวเลย นะครับน้องพุทธนี่ต้องไปจัดการนะพี่เดชจะเชียร์อยู่อะ เชียร์แม่งช่องเดียวเลยช่องแปดนี่แหละไปเราไปไปจัดการไปขุดมาพุทธขุดไม้หมดนี่ตอนนี้มันก็ขุดแล้วเนี่ยไปตามหาตุ๋ยมาตุ๋ยอยู่ไหนโบอยู่ไหนสองคนเนี่ยพรรคพวกผมเนี่ยถามอยู่ไหนตุ๋ย ตุ๋ยไม่มานะชื่อตุ๋ยนะกรรมการเพื่อนผมเดี๋ยวพุทธะก็จะไปตามตามหาตุ๋ย นะครับนะตามหาตุ๋ยนะแล้วก็เอาตุ๋ยมา สัมภาษณ์ที่ มีใครให้ไปถอนเงินไหมอะไรต่างพุทธะคือพุทธะนี่ก็ต้องขุดไปจนกว่าจะติดคุกอ่ะพูดง่ายสมมุติว่ามีการทำผิดเลยอย่างทนายตั้มเพื่อนผมจะขุดไปขุดมาสุดท้ายก็ไปอยู่ในคุก เนี่ยความหวังเดียวนะพุทธะเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวนี้ผมไม่ดูช่องไหนแล้วดูช่องช่องแปดพุทธะเนี่ยมันกล้าใจถึง ไปขุดมาแล้วพุทธนะฟังพี่เดนะ นะครับนะนะครับนะจัดการไปขุดต่อครับ นะ เมื่อคืนนี้ผมก็คุยนะครับที่เขาจะขุดกันต่อก็คือเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเสื้อเกราะ นะครับเมื่อคืนนี้ก็ประชุมสายนะครับก็จะดูว่ากันจอมพลังไปซื้อเสื้อเกราะมาเนี่ยและอีฟอะไรต่างไปซื้อมาจากไหนตอนนี้เดี๋ยวเขาจะตีแผ่ร้านค้าชื่ออะไรสเปคอะไรเดี๋ยวเขาจะมากางเร็วๆนี้เราจะได้เห็นการตรวจสอบเพราะว่าเป็นการตรวจสอบความโปร่งใส นะครับคนดีไม่ต้องกลัวครับ คนดีตรวจสอบได้ครับ นะครับอย่าตกใจคนดีไม่ต้องร้องห่มร้องไห้นะนะครับไม่ต้องร้องห่มร้องไห้เออ เออนะครับอืม เอออาจารย์บอกไม่เบิกเงินสดแต่เวลาที่มอบเป็นเงินสดคืออะไรครับคืออย่างนี้ ไอ้ตุ๋ยเนี่ยมันโทรหาทีมงานผมแล้วมันบอกว่ามีคนในมูลนิธิเนี่ยโทรมาจะเอารถมารับแล้วก็จะไปถอนเงิน นะครับไปถอนเงินก็ความหมายก็คือการอะไรถอนเงินสด ส่วนมันจะถอนแล้วโอนต่อไปยังไงไม่รู้พอหลังจากหลังจากนั้นอีกสองวันไอ้ตุ๋ยมันบอกว่าอะไรมันไม่ได้ถอน ตอนนั้นมันเริ่มมีข่าวเรื่องกันจอมพลังเนี่ย นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากจะฟ้องพี่เดย์เนี่ยพี่เดย์อยากจะขึ้นศาลเนี่ย นะครับเพราะว่าขึ้นศาลปุ๊บเนี่ยสมมุติว่ากันจอมพลังมูลนิธิอะไรฟ้องผมเนี่ยผมชอบเลยผมก็จะได้ไปยื่นคำร้องต่อศาลเรียก statement เรียก เรียกไอ้ตุ๋ยมาเพื่อนผมมาเป็นพยานต่างๆนะเรียกเลย สั่งซื้อเสื้อเกราะอะไรต่างๆมาหมดเลยมันจะได้แบบผมจะถ่ายเอกสารมาแล้วให้สำนักข่าวตีแผ่ นะครับ เมื่อไหร่จะเอาหมายศาลมาส่งอยากรับหมายศาลเนี่ย อืม นะครับนะเอ่อนะฮะอืมอย่าเล่นกับพี่เดงานยาวใช่ใช่ นะเล่นกับผมเนี่ยผมเนี่ยถ้าวายไม่หมดขวดผมก็ยังไปต่อนะครับอืมนะครับมีอันนี้มีคนมาด่าผมแล้วเขาชื่อนายอะไรนี่อ่านเลยนะเขาชื่ออะไร นายววิทย์อ่าใช้คำว่าถุย นะครับคำว่าถุยเนี่ยก็คือแบบเหมือนสำเนียงสอบภาษากิริยาสอบสกุลเนี่ย นะครับนายววิทย์เนี่ยถ้าทางจะเป็นอวตารนะครับถุยก็คืออาจจะเขาอาจจะมีปัญหาครอบครัวตอนพ่อแม่เล็กๆอาจจะไม่ได้อบรมสั่งสอนเขาไม่เราไม่ว่ากันเลย ซื้ออุปกรณ์ทางทหารก็ผิดกฎหมายใช่ไหมครับ เอ่อนะครับเอกชนจะไปซื้ออาวุธสงครามไม่ได้นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าไปซื้อยุทธภัณฑ์ก็ติดคุกครับ เพราะฉะนั้นมันมีเรื่องที่ต้องตรวจสอบอีกเยอะสมมุติว่าไปซื้อยุทธภัณฑ์ทหารก็ติดคุกมันซื้อไม่ได้อะ เหมือนเราไปซื้อ เอ็ม สิบหก เนี่ยซื้อได้ไหมนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ก็ต้องเข้าคุกเข้าตารางกันไป ไม่เป็นไรเราทนายตั้มรออยู่นะครับส่วนรอใครก็ไม่รู้นะเอ่อนะครับ นะนะครับใครจะเข้ามาด่าก็เข้ามาเลยนะเดี๋ยวจะได้อ่านให้นะครับเพราะว่าท่านอาจจะดีขึ้นนะครับยางเส้นละเจ็ดพัน มีรัฐบาลไว้ทำไม ก็นั่นแหละสิรัฐบาลเนี่ยมีไว้ทำไม บางคนเขาบอกว่าเนี่ยถ้ากันจอมพลังร้องไห้นะเกิดเขาไม่ไปชายแดนแล้วประเทศเสียดินแดนนะ นะครับนะประเทศอาจจะเสียดินแดนบางคนอาจทหารอาจจะขาขาดเสียชีวิตนะถ้ากันจอมพลังไม่อยู่เขาพูดกันขนาดนั้นน่ะ งบ ประมาณทหารมีไว้ทำไม นะครับอืม อาจารย์เดชาฟ้องอะไรเนี่ยอะไรก็เรียกอะไรฟ้องพวกปากแจ๋วทีโอ้ย ไม่ต้องไปฟ้องแล้วพวกเนี้ย ชีวิตเขาก็ยากลำบากเลยแล้วชื่อก็ปลอมอวตารไม่มีคือพวกนี้มันไม่มีอะไรนะมันฟ้องไปก็เสียเวลาผมไม่ฟ้องร้องใครแล้วปล่อยไปเถอะ นะครับนะนะครับ ใครชอบรายการพี่เดก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ นะอ่าพูดแนวนี้ถูกแล้วครับนะครับพี่เดชานักบุญทุนคนอื่น อ่าอะไรพรรคที่รับบริจาคทำไมไม่ขุดจะให้ขุดอะไรนะครับพิมพ์มาสิครับจะให้ขุดอะไรขุดพรรคส้มเลยอะไรอะมีอะไรก็เอามาที่พิมพ์มาเลย โฆษกกองทัพแถลงในสภาว่ากองทัพไม่ได้เดือดร้อนเลยครับ นะครับกันเป็นคนมาจัดการเองอ๋อนะครับนั่นนะเห็นนะเราต้องฟังให้ครบ ดังนั้นเนี่ยการแปะลิงก์รับเงินบริจาคมันเอาไปทำอะไร ไปออกนอกระบบหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับเพราะประธานนี้บอกไม่เคยได้เงินอะไรจากมูลนิธิแม้แต่สลึงเดียว นะครับคือ เงินเดือนก็ไม่มีเบี้ยเลี้ยงก็ไม่มีอ่ะอืม นะครับนะนะครับสบายๆนะครับอ่านให้นะครับใครจะด่าผมนะครับ นะครับอืมนะครับถ้าถ้าด่ายาก็ส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ไม่ค่อยได้สั่งสอนก็อาจจะมีปัญหาทั้งนั้นไปอืมไม่ว่าอะไรโอ้ยเยอะนะฮะ พี่เดตรงไปตรงมานะ นะครับ นะครับบางคนก็บอกไปเปิดจอมพลังได้ไง เอฟ ซี เขาเยอะโอ้ยผมไม่กลัวเลยมาเลยข้างหลังอีกบาน อ่าเก่งมากครับคุณทนายน่ายกย่อง อ่าทำไมอ่าอะไรเนี่ยโอ้โหบานอ่านไม่ทันนะ อ่านะครับนายกบอกชื่นชมเขานะก็แสดงให้ประเทศนี้เรามันต้องมีเขาถ้าขาดเขาจะเสียดินแดนเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยการจอมพลังไม่อยู่นะผมว่าไม่แน่นะประเทศเราเสียดินแดนนะทหารอาจเสียชีวิตนะเพราะเขาเป็นคนเดียวที่จะรักษาชีวิตทหารแล้วก็รักษาอธิปไตยของชาติ เอ่อนะฮะ ซื้อยุทธภัณฑ์ติดคุกติดคุกครับเอกชนมูลที่จะไปซื้อ ยุทธภัณฑ์ทหารได้ไงไม่ได้ผิดกฎหมายนะติดคุกครอบครองพรบอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนและมี นะครับนะนะครับก็นะครับเอ่อ พี่เดจะพาไปหาพี่ตั้มเมื่อไหร่ก็ ก็ก็แล้วแต่ถ้าพยานหลักฐานมันถึงก็เขาก็ไปหาพี่ตั้ม ไม่มีอะไรหรอกเขาก็รู้จักพี่ตั้มอยู่แล้วไม่เป็นไร อ่าพี่เดนั่งตอนรับต้อนรับทัวร์มาเลยครับทัวร์จากที่ไหนมาเลย เป็นช่องเดียวที่ด่าเท่าไหร่ก็ไม่โกรธไม่อะไรเพราะว่าเราเข้าใจว่า ความรักอืมแต่ความรักก็มีหลายอย่างนะ รักแบบ เอ่อรักแบบมีสมองกับรักแบบไม่ลืมหูลืมตาก็มี นะครับรักแบบไม่ลืมหูลืมตาไปดูทางต่อต่อเนี่ยนะครับคุณกันได้รับรางวัลโนเบลโอ้ยโอ้คุณกันดีมากได้รับรางวัลโนเบลเปล่าแล้วมันคือ เอ ไอ ครับ นะพวกนั้นก็ยังแบบไง ยังไปหลงเชื่อ นะก็ต้องทานข้าวแล้วก็ทานปลาเยอะๆเนี่ยต่อต่อนะโอ้คุณกันได้รับรางวัลโนเบลมีคนเชื่อนะนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยต้องพยายามทานข้าวและทานปลาน้ำลึกเยอะๆอืมบำรุงสมองอะไรต่างๆแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปถาม เอ ไอ บ้างอย่าไปหลงเชื่อง่าย นะครับอืมบางคนบอกไปตรวจสอบคนดีได้ยังไงเขาเป็นคนดี ไปตรวจสอบคนดีคนดีตรวจสอบไม่ได้ นะเออทำไมมันต้องเล่นงานคนดี ไปดูสิ่งที่เขาทำนี่เขาไปชายแดนเนี่ยนะครับเออนะครับเออนะฮะดูตอนเขาไลฟ์สดนี่นะ เออบางคนบอกขวัญใจสแกมเมอร์เอ้ยใครว่าขวัญใจสแกมเมอร์ เออคุณคุณนะใครว่าขวัญใจสแกมเมอร์ อืมมือไม่พายนายนายชื่อนายอะไรนะครับมือไม่พาย นะครับนะนะครับ พี่เดทำอะไรบ้างวันๆนึงเสียภาษีครับ นะครับมีใครถามว่าทำอะไรเพื่อประเทศชาติเสียภาษีครับไม่เคยหลบเลี่ยงภาษีไอ้พวกเทาๆทั้งหลายซื้อรถเนี่ย แลมบงแลมโบเนี่ยนะครับนำเข้าผิดกฎหมายเนี่ยโอนไม่ได้เนี่ยพวกนี้เสียภาษีไหมก็ไม่ได้เสียภาษีเพราะรถมันโอนไม่ได้ไงจดทะเบียนไม่ได้นะครับก็แสดงว่ารถนำเข้าผิดกฎหมายเสียภาษีไหมล่ะ แต่พี่เดเป็นไงเสียภาษีบางคนถามพี่เดทำอะไรบ้างเสียภาษีครับ นะครับเสียภาษีนะพี่เดนะวันๆนะ นะครับเสียภาษี พี่เดวันๆทำอะไรครับเสียภาษีครับจบยังครับ อ่านะครับ อ่านะถูกต้องครับ รถยังโอนไม่ได้ก็คือรถนำเข้าแบบไม่ได้เสียภาษีศุลกากร นะครับคืนเข้าไปแล้วอ่านะครับพุทธะไปถามนี่คืนเมื่อไหร่คืนใคร ไปถามนะครับถ้าที่ผมทราบมาเนี่ยก็คุณครอบครองรถ นำเข้าผิดกฎหมายคุณต้องผิดพรบศุลกากรคุณก็คุณก็พูดแล้วนะคุณครอบครองรถผิดกฎหมายอ่ะแล้วคุณก็คืนเข้าไปแล้วในเมื่อคุณครอบครองรถผิดกฎหมายก็ผิดพรบศุลกากรเนี่ยอธิบดีกรมศุลกากรอยู่ไหนพุทธะ พุทธะฟังพี่เดเอาไม้ไปยัดปากมัน พุทธะเอาไม้ไปยัดปากมันเพราะว่ามีการนำเข้ามานะครับแล้วไม่เสียภาษีและถ้ามันมาถึงสมมติมาถึงคุณกันคุณกันบอกว่าคืนไปแล้ว จะกี่ทอดก็แล้วแต่ก็ผิดพรบศุลกากร ดี เอส ไอ เขาเขารู้ดีผมทำคดีรถเถื่อน สมัยสมศักดิ์เป็นรัฐมนตรีสมัยธนกิจ นะครับเพื่อนผมเป็นเลขาทำคดีรถเถื่อนผมอะจำได้ไหมรถจารกรรมจากอังกฤษมาแล้วโอนไม่ได้ผมเป็นทนายทั้งหลายคดี หลายคดีที่ผมทำเนี่ยไอ้พวกไอ้นำเข้าเนี่ยโดนยึดรถหมดนะ โดนปรับโดนผิดพรบศุลกากรหมดเลยนะเพราะนั้นก็พุทธะเอาไม้ไปยัดปากอธิบดีกรมศุลกากรก็ในเมื่อคุณการบอกรถนำเข้าไม่ นะครับอ่านำเข้าไม่ชอบโดยกฎหมายโอนไม่ได้ก็คือรถมันนำเข้าผิดกฎหมาย นะครับก็จบแล้วก็ไปอ่าพุทธะเอาไม้ยัดปาก นะครับนะคืนไปแล้วก็ไปไงผิดไหมล่ะ ก็คุณครอบครองรถที่มันไม่เสียภาษีนำเข้าไม่ถูกกฎหมาย ไม่ว่ากี่ทอดกี่ทอดก็ผิดกฎหมายศุลกากรเคยเคยดูไอ้นี่ไหมเปรียบเทียบไอ้บุหรี่ไฟฟ้า บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยนะนะครับใครขายนะครับ เวลาตำรวจเขาจับแล้วก็เอาข้อหานำเข้าไม่ว่ากี่ทอดกี่ทอดก็ผิดกฎหมาย